สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่พร้อมอีกแล้วไม่พร้อมทุกทุกทุกรอบเลย
ไม่
วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเล่นเกม
ไม่พอทุกครั้งเลย ทูเปีย
Livetopia เย้ แล้วในวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพามาทัวร์นู่นนี่นั่นทั้งหลายแหล่เลยนะคะ มาดูกันซิทุกคนว่าแบบเออมันจะแบบตะมุตะมิตะมะแค่ไหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดี
เริ่มเล่นกันเลยค่ะ
กว่า เดี๋ยวเรานะคะไปดูบ้านซื้อบ้านก่อนเลยนะคะ นี่มาเจอเขาบ้านเลขที่
ใช่ ค่ะ
ยี่สิบสาม
สิบเก้ายี่
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมาเจอบ้านยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้า
นี่นะคะทุกคนเรามาถึงบ้านเลขที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็จะสร้างบ้าน เหมือนคฤหาสน์นิดนึงแล้วก็คือบ้านหลังนี้ครับ เออ
เพราะว่าเราซื้อบ้านสองหลังนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่า
ว้าว สวยเหมือนกันนะคะ
เพื่อนเราอ่ะต้องมีให้ครบห้าคนนะคะถึงจะเล่นได้นะสองอันนี้
ใช่
นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาอยู่บ้านเรานะคะ มีนมาเลยแต่งตัวเป็นเจ้าชายอีกเนาะฉันไม่ต้องแต่ง
ใช่ค่ะ
ฉันต้องแต่งตัวเป็นเจ้าสาวใช่ไหม เปล่าค่ะ ฮะ ใช่ไหมฉันต้องแต่งตัวเป็นเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าฉาวนะคะ หรือเรียกว่าเจ้าฉาวก็ได้ค่ะ
คุณบังชาหน้าคุณบังจอฉัน
<laughs> นั่งรอแล้วกันเตรียมโล่รอเพื่อจะได้ปกป้อง
ปกป้องใคร
ปกป้องคุณไงครับ
รับบทเป็นนางร้าย
เฮ้ย เยี่ย เฮ้ย
เจ้าหญิงทีม
นี่แน่ ไปไหนดีครับ
ไปร้านไอติมไปร้านทำสีผม ด่วนด่วน
โอเคครับโอ้ย
ไปกันวู้ฮู้
ไป
โอเคค่ะทุกคนก็ถึงร้าน barber barber shop ใช่ไหม
Barber Shop ก็
barber shop
Shop เออเขาแต่งตัวเป็นเจ้าสาวด้วยดีกว่า
เออเราเป็นเจ้าสาวด้วยกัน
เจ้าสาวสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือรักกันมาก
ถึงขั้นรักกันเลยเหรอคะคุณพี่
ก็คือเจ้าสาว
เอ้ยยาผมสวย
ฮะ
ผมสี สวยมาก
เฮ้ยทุกคนการ์ตูนเอาสีอะไรไม่รู้อ่ะ
คือสวยมา
โห
ก
คือแบบสวยของจริงเลยนะคะเนี่ย
อ้า หา ย มีแล้วอะเอ้ยทำเขาทำสีไหนดีระหว่างสีนี้กับสีอันนี้
อ้าว
ก็เนี่ยอันนี้สีเหมือนมินเลยเขาเอาสีชมพูอ่อน หรือสีแดง
เอาสีชมพูอ่อนดีกว่าเพราะว่าสีชมพูอ่อนมันดู เรียบร้อยกว่า
เรียบร้อยเรียบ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 ร้อยเลย
นะคะ ก็ ผู้หญิงขี่ม้าเนาะ
ดีด้วยนะคะผู้หญิงขี่ม้านะคะน้องนอนมันดียังไง อะไร
คือแหวกขาเลยอะค่ะทุกคนคือแหวกเลย
แวกเลยอะ แวกเลย โอ้ยคุณผลักฉัน ไปกลับไปที่
เดี๋ยวเรา
กลับไปที่บ้านตัวเองไหมทุกคน
เออการ์ตูนอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวเขาจะติดตามการ์ตูนไปการ์ตูนไปเลย
โอ้โหใช้อันนี้เอง
คุณนะ
มันติดบั๊กครับ
ทุกคนการ์ตูนวิ่งหนีเราไปแล้วอะเราก็วิ่งตามไปได้
<laughs>
ไปเจ้าม้า ย่า ย่าเอา การ์ตูนหายนะคะทุกคน
คุณไปผิดบ้านแล้วแหละ <laughs> ฉันฉันไม่ได้ไปทางนู้นคุณฉันมาทางนี้ <laughs> คือตรงมาตลอดเลย แล้วมันจะเจอสะพาน <laughs> ตรงนี้ <laughs> มันจะมาจากนู้นทุกคน ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ <laughs> เขาขำอ่ะ เขาขำอ่ะ มินมินมินขำอ่ะ
ขำ
ทุกคน
ตื่นตื่นตื่นขอเชิญเจ้าสาวขึ้นมาบนบ้านหาเจ้าบ่าว ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเราทำอะไรกัน
เจ้าสาวอะไรใส่ชุดลายวัว
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือชุดนอน
แต่งตัวในในสระว่ายน้ำโอ้ยเป็น challenge ที่เจ๋งดีนะคะทุกคน
การ์ตูนเรามาเล่นซ่อนเรามาเล่นซ่อนแอบกันปะ
เออเอาดิจะท้าเหรอ
มาดิครับ
จะท้าเหรอ มาดิครับ
จะท้าเหรอ การ์ตูนไปนับเยอะอยู่ด้านล่างไม่ให้ดูไม่
โอ้ยหนอฉันนับสระว่ายน้ำก็ได้อะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
หาได้เลย
หาได้เลยนะคุณพี่หาได้เลยโอเค ข้างบนหรือข้างล่างคะ
อยู่ด้านบนค่ะ
ด้านบนนะคะโอเค เดี๋ยวฉันลงมาสักข้างล่างเลยนะคะทุกคน
ทุกคนการ์ตูนไม่รู้แน่
งอ หาไม่เจอหาไม่เจอจริงๆอะหาไม่เจอจริงๆหาไม่เจอจริงๆนะ
จริงเหรอ
ไม่เจอจริงๆ เอ้ยหรือว่าตรงนี้ ก็ไม่มี ทำไมมันเนียนจัง
ทุกคนก <laughs>
มันอยู่ตรงไหนอะห้องไหนอะห้องไหนบอกมาห้องไหน
อยู่ด้านนอก
อ้าวบอกว่าอยู่อยู่อยู่ข้างบน ใจเอ๋
หรือว่าเมื่อกี้เขาแอบตรงไหน
<laughs> ตรงไหน
เมื่อกี้เขาแอบตรงเนี้ยแล้วก็นอนตายอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็นอนตายอยู่เงี้ย
เฮ้ยอย่างเนียนน่ะ
เป็นไง
เขาหล่นมาตรงนี้แล้วเขาก็เดินตรงนี้มันโคตรเนียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปนับเดี๋ยวเขาไปนับ
ไม่ต้องนับ
ทุกคน
อ่า
การ์ตูนเอาสัตว์เลี้ยงออกด้วยดิ
อ่ะ ออกละ
เขาก็รู้อ่ะ
มินคุณไปนอกบ้าน ฉันจะแอบข้างใน
แอบในตู้เสื้อผ้าก็ได้อะ
ไม่เอา
นอกบ้านนอกบ้าน
เออไปสระว่ายน้ำเลยแอบสระว่ายน้ำเลย
โอเค
มินนี่จินตนาการสูงมากเลย คือเนียนมากอะ ทุกคนแอบตรงไหนดีอะ ทุกคนช่วยคิดหน่อย
ที่ตอนแรกเขาอยู่บนหลังคา
จริงเหรอ ขึ้นไปได้ไงอะ
อืม
ขึ้นไปได้ไง
ก็เขาขึ้นไปตรงระเบียงแล้วเขาก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคา
วะ เฮ้ยมันไปห้องนี้ยังไงอยากมาห้องเนี้ยทุกคน
ห้องไหนอ่ะ
มันเป็นห้องลับอ่ะทุกคน
ไหนอ่ะเขาขอดูหน่อย
แล้วมันจะไปยังไงอะคร
ไหันขอดูหน่อยการ์ตูนไหน
บ แป๊บนึงนะครับอันนี้เราคุยกันใน Discord นะทุกคน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเลยนะ นี่เลย นี่นะจึ๊บ เขาว่านะมันมีสักที่หนึ่งเพราะตรงนี้มันเข้ามาได้อะ มันเป็นผนังสีชมพูอะไรชมพูชมพูอ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่
บ้านหลัง
ไม่อันนี้ก็ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
นี่ปะ อยู่ด้านชั้นสองเปล่า
น่าจะชั้นสองไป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  รีบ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 
ไม่รู้นะทุกคน
แป๊บหนึ่งนะ
ห้องนี้เหรอ
ห้องไหน
ไม่มีนะทุกคน
เฮ้ยหรือว่าประตูตรงนี้
มันกระจก แล้วคือมันอยู่ตรงไหนเอง อุ๊ย
แล้วห้องน้ำลับมันก็อยู่ตรงไหนด้วยเนี่ย ไป มิน
นั่นดีมันอยู่ตรงไหน
มินมินอยู่ไหนเนี่ยมินอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาส่องบ้านตัวเองก่อน
เออเออ
เอออยู่ไง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอยู่ชั้นบนสุดของบ้าน มีถังสีขาว ทุกคนช่วยหาหน่อยนะทุกคนเราหาไม่เจอ
เอ๊ะการ์ตูนมันอยู่บนหรือเปล่า
เขาขึ้นไปหาบนแล้วไม่มี แต่ที่เรารู้มันเป็นอย่างนี้นะมิน
ทุกคนถ้าทุกคนเคยสร้างบ้านหลังเนี้ย
เราอึดอัดใจเราอึดอัดมากเราขังเราฝังใจมากเราต้องหาให้เจอนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้จะยาวบ้าง
ก็ ใช่ค่ะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะห้องเนี้ยเป็นลายหินอ่อน
เออเดี๋ยวมันเป็นหินอ่อนจริงๆด้วยมันเป็นหินอ่อน
นั่นสิทุกคนแล้วเราจะไปประตูทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้ไม่มี และเนี่ยทางเข้าห้องน้ำตรงนี้มันอยู่ตรงไหนทุกคน
ใช่ นั่นสิทุกคนเราแปลกมากเลยนะ
เอ้ยเราขำ
คือให้เรามุดหน้าต่างไปเหรอทุกคน
ใช้จิตโคนันก่อน
เนี่ยทุกคนห้องน้ำอีตรงเนี้ยมันเข้าไปยังไงไม่รู้มันไม่มีประตู
ใช้จิตโคนันใช้จิตโคนัน
จิตโคตรอ่ะอย่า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  การ์ตูนเขาเจอแล้ว
ไหน
นี่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยวินรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเขาเห็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะมองดีๆอ่ะ
เฮ้ยวินฉลาดเฮ้ยเฮ้ยนักสืบโคนัน
เฮ้ย ว้าว
มินมินเป็นโคนันน่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย
มินมินเป็นโคนัน
เฮ้ย
มินมินเป็นโคนันน่ะ เราก็ไม่รู้มาอยู่ตั้งนานคุณพี่
<laughs>
มินมินเป็นโคนัน
เขาก็หาอยู่ตั้งนาน
มินเป็นโคนันมินเป็นโค
เราก็หาอยู่ตั้งนานนะคะทุกคนว่าอีประตูอันเนี้ย
นัน
มันเข้าไปยังไงนะคะ
เออเขาก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมันมีอันนี้เข้าทำไมแบบ
คือ คือ นี่เลยนะคะก็คือเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกินมาทุกคน
ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ปีบอดแล้วก็เข้าไปเลยนะคะ
ทุกคนทุกคนทุกคนคือมันเกินมาเราก็นึกว่าเออไม่มีอะไรหรอกมั้งมันเกินมาไงเราก็สงสัยอยู่ว่าเออมันไม่มีอะไรมั้งแล้วมันนี่ช่างคิดทุกคน บ้านะ
<laughs> ตรงนี้เรารู้แล้วนะคะว่าห้องน้ำอีห้องนี้มันไปทางไหนนะคะ ก็คือทางนี้ค่ะ ลับมากเลยค่ะ
อ่าฉันดีใจที่สุดในโลกเลย
ทุกคนเราเจอแล้ว
อันไหนอันไหน
เนี่ยทุกคน
ทุกคน ทุกคนวินฉลาดมาก
โอ้
วินฉลาดมาก
อุ้ยใหญ่มาก <laughs> เนี่ยทุกคนมันอยู่ตรงเนี้ยเลย เนี่ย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  เนี่ย เนี่ยเห็นปะ
ทำไมเขาไม่เห็นมีอะไรมันนูนนูนนูนอ๋อไอตรงนี้นะสัญลักษณ์
เออ
เฮ้ยทำไมมินฉลาดจังเป็นโคนันนะ
<laughs> ทุกคนคือมันแปลกมากเลย
ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเลือกเป็นทั้งหมดนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย